สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 31 มกราคม 2566 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออก 4 1 1 2 ตัวบน 1 1 2 ตัวล่าง 2 1 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตะวันออก 0 6 1 2 ตะวัน 6 1 2 ตาราง 8 4 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 8 8 6 2 ตัวบน 8 6 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 5 2 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 31 มกราคมครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย 3 ตัวหวยฮานอยปกติซึ่งออก 061 ครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับผมแนะนำเลขสูตรคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี2 3 4 6ครับ2 3 4 6หลัก10ครับ นำเลข6คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี3 4 9 0ครับ3 4 9 0หลักหน่วยครับนำเลข1คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี3 4 6 8ครับ3 4 6 8นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำที่1กุมภาพันธ์ครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว3 4 9 0จับคู่หลักหน่วย4ตัว3 4 6 8จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ3วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้3 3 3 4 3 6 3 8 4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว 4 3 4 4 4 6 4 8 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 9 3 9 4 9 6 9 8 0 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 0 3 0 4 0 6 0 8 รวมทั้งหมด 16 ชุดครับในชุด2ตัวบน 16 ชุดเองกันครับใน 16 ชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูครับ มาดูที่หลัก 10 ครับ หลัก 10 4 ตัวครับ 3 4 9 0 ครับ 3 4 9 0 ดึง 2 ตัวครับ ดึงเลข 3 ครับและดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 3 4 6 8 ครับ 3 4 6 8 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ครับและดึงเลข 8 ครับวางหลักหน่วย ผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 3 และ 9 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 4 และ 8 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัว บนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ครับมี 3 4 3 8 9 4 9 8 4 ชุดครับ 3 4 3 8 9 4 9 8 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่นนะครับตัดจาก 16 ชุดมาแล้วครับตัดจาก 16 ชุดมาได้ชุดเด่น 4 ชุดครับมาลุ้นครับ 4 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุด 3 ตัวบนครับ ชุด 3 ตัวบนผมได้นำหลักร้อยครับหลักร้อยที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ 2 3 4 6 ครับ 2 3 4 6 ดึง 2 ตัวครับ ดึงเลข 2 ครับดึงเลข 2 และดึงเลข 6 วางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 3 4 3 8 9 4 9 8 ครับเป็นชุด 3 ตัวบนนะครับชุด 3 ตัวบน หวยฮานอยแดงครับในชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยเลยครับ ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้นะครับ2วางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด J 2 3 4 2 3 8 2 9 4 2 9 8 6วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด J 6 3 4 6 3 8 6 9 4 6 9 8 ครับทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆครับมาลุ้นครับ 8 ชุดจะมาตามสูตรไหมครับทั้งหมด 8 ชุดนี้ครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่294นะครับเน้น 294 ครับชุด 3 ตัวบนครับชุดรองครับ 298 ครับรอง 298 เน้น 294 รอง 298 ส่วนชุด 2 ตัวบน 4 ชุดเด่นครับ 3 4 3 8 9 4 9 8 ครับเน้น 94 ครับ ชุดเน้น 94 รอง 98 ครับนี่คือเลขเด่นในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบน ชุดเน้นและชุดรองหวยฮานอยงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ครับมาลุ้นครับในชุดเน้นชุดรองจะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยงวดล่าสุดครับวันที่ 31 มกราคมนะครับออก 84 ครับ งวดล่าสุดออก 84 หวยฮานอยปกติครับออก 84 ครับ หลัก 10 ครับผมนำเลข 8คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 แต่เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี 3 4 5 6 ครับ 3 4 5 6 หลักหน่วยครับนำเลข 4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี 2 7 8 9 ครับ 2 7 8 9 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 และหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยงวดประจำที่กุมภาพันธ์ครับ ในหลัก 10 4ตัวครับ 3 4 5 6 ครับ 3 4 6 ผมดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 นะครับและดึงเลข 6 วาง หลักหน่วยครับ1 4กับ6วางหลัก 10 นะครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ2 7 8 9ครับ2 7 8 9ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 2 ครับ ดึงเลข 2 ครับและดึงเลข 9 วางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 12 ตัว 4 และ 6 จับคู่ กับหลักหน่วย 2 ตัว 2 และ 9 อยู่ในชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้มี 4 2 4 6 6 2 4 2 4 9 ครับ 6 2 และ 6 9 4 ชุดครับ 4 2 4 9 6 2 6 9 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้ชุดเด่นเน้นไปที่ 69 นะครับเน้นไปที่ 69 ครับรองที่ 62 ครับเน้น 69 และรอง 62 ครับนี่คือเลขท้าย 2 ตัวล่าง หวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่แนวทางสูตรคำนวณ เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับเลขสูตรที่ผมได้ คำนวณเลขเด่นในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมี 3 4 3 8 9 4 9 8 4 2 4 9 6 2 และ 6 9 ทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นในชุด 2 ตัวครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างมาได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับจะมาพิเศษปกติและ VIP ครับ มาดูชุดเน้น 3 ตัวบนครับ3 ตัวบนเน้นไปที่ 294 ครับ เน้น 294 ครับ3 ตัว 2 ตัวบนเน้น 94 2 ตัวล่างเน้น 69 ครับนี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับ3 ตัวบนรอง 298 ครับ 298 นะครับ2 ตัวบนรอง 98 2 ล่างรอง 62 ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างหวยฮานอยครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลข 9 ครับวิ่งล่างเน้นเลข 6 ครับบน 9 ล่าง 6 ครับในชุดเน้นชุดรองในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมี 9 4 6 9 9 8 6 2 เลขวิ่งบนล่างจับคู่ 9669 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอย งวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ นี้เป็นข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชม ก่อนตัดสินใจด้วยเลยครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทาง เป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะออกตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้ ในงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ